มาแคมปิ้งกันค่ะคุณผู้ชม วันนี้อยู่ที่ Spray Lake นะคะ แคมปิ้งสุดท้ายปลายฝนต้นหนาวของมาดามติ้งนะคะ จากนี้ไปก็จะมีหิมะตกแล้ว มาดามติ้งก็คงไม่ได้มาเที่ยวนอนแคมปิ้งอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม มาดูเมนูอร่อยๆของมาดามติ้งวันนี้นะคะ มื้อเย็นวันนี้มาดามติ้งจะกินอะไรคุณผู้ชมตามมาดูค่ะ ทายถูกไหมคะคุณผู้ชมเห็นแค่นี้ หน้าตาอาหารของมาดามติ้งคืนนี้ค่ะ อันนี้คือซุปเบสนะคะของญี่ปุ่นค่ะ คือน้ำซุปสุกี้ยากิค่ะคุณผู้ชม แค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามาดามติ้งจะกินอะไรเย็นนี้ อันนี้คือ soy sauce ซุปค่ะ มาดามติ้งซื้อมาสองแบบค่ะคุณผู้ชมคือน้ำซุปของสุกี้ยากิแล้วก็ soy sauce ซุปนะคะ ส่วนแพ็คนี้คือลูกชิ้นรวมค่ะ เป็นลูกชิ้นปลานะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีเนื้อค่ะ เนื้อตัวนี้มาดามติ้งยังไม่กินนะคะคุณผู้ชมจะเอาไว้กินพรุ่งนี้เช้าค่ะ เป็นเนื้อสเต็กค่ะ พรุ่งนี้มาดามติ้งจะทำสเต็กหรือว่าก็ไม่ก็เป็นบาร์บีคิวนะคะ ลืมเขียงค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งลืมเขียง จะกินฮอตพอตค่ะวันนี้ จะกินฮอตพอต เย็นนี้กินฮอตพอตค่ะ อากาศเย็นแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นเมนูอร่อยเมนูฮิตของมาดามติ้งในวันแคมปิ้งนะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งชอบกินบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องดูหน้าตามาดามติ้งมากนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามอมแมมมากเลยค่ะ มาแคมปิ้ง กินกลางดิน กินกลางทราย กินกลางภูเขา กินกลางแม่น้ำ <laughs> บรรยากาศภูเขาและแม่น้ำค่ะคุณผู้ชม เห็ดมาดามติ้ง อันนี้ก็เป็นเนื้อนะคะ เนื้อสไลด์เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้ ลูกชิ้น fish ball เป็นลูกชิ้นปลารวมนะคะ อันนี้ปูอัด กินสองคนเอามาเยอะเยอะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นเนื้อนะคะ เนื้อ มาดามติ้งต้องการหมูค่ะ ส่วนไหล่ของหมูแต่ว่าไปหยิบเป็นส่วนไหล่ของแพะค่ะ เขาเรียก lamb shoulder หยิบผิดก็ต้องกิน เอาไว้กินสุดท้าย เพราะว่ากลิ่นมันแรงแพะ อันนี้น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มมาจากเมืองไทยเรา เป็นน้ำจิ้มฮอตพอตค่ะ ซอสพริก อันนี้ก็เป็น base soup ซุปสำเร็จรูป ของญี่ปุ่นนะคะ สุกี้ยากิ ตรงนี้ค่ะเขาเขียนไว้ว่าสุกี้ยากิ เห็นไหมคะ ง่ายๆมากินกลางดงกลางป่านะคะ ทุกอย่างซื้อแบบสำเร็จรูปมาหมดค่ะ อันนี้ก็เป็น soy sauce ซุป ผักบุ้งค่ะ กับผักบุ้งกับผักน้ำตัวนี้เป็นผักน้ำ อันนี้มาดามติ้งถือมาด้วย เอาไว้หมักเนื้อ โอ้นี่ไง หมักเนื้อ เออไม่ต้องใช้แล้วอัน pepper กับซอสนะ ใช้ตัวนี้หมักเนื้อ บาร์บีคิวพรุ่งนี้เช้า เนี่ยจะทำบาร์บีคิวพรุ่งนี้เช้าค่ะคุณผู้ชม ง่ายมากเลยค่ะ สมัยนี้อะไรก็สำเร็จรูปมาหมด มีแก๊ส อันนี้เค้กมาดามติ้ง เหลือกินนิดนึง <laughs> ไปกินกับกาแฟตอนเช้าค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชม ลมเย็นมาแล้วค่ะ มันลมละ เริ่มมีลมละ ปกติมาดามติ้งกินที่บ้านก็จะต้มน้ำซุปเองนะคะคุณผู้ชม แต่วันนี้เรามากินอยู่กลางป่าเนาะ กินอยู่กลางภูเขา อยู่ริมแม่น้ำค่ะ มาดามติ้งก็ซื้อทุกอย่างเป็นของสำเร็จรูปมา ง่ายๆค่ะ มากินท่ามกลางภูเขานะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดู เอาหม้อนะ หม้ออยู่ตรงด้านโน้นนะ หม้อสเตนเลสนะ จะมาแช่วุ้นเส้น มาดามติ้งพร้อมที่จะกินแล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้
เอา cooler ไหม มาดามติ้งเอา cooler ไหม
เอา มาค่ะคุณผู้ชมมากินกับมาดามติ้งนะคะ อย่าดูหน้ามาดามติ้งมากนะคะคุณผู้ชม <laughs> หน้ามาดามติ้งมอมแมมค่ะ มาแคมปิ้งไม่ได้ทาแป้งนะคะ หน้าสดสด hot pot สุกี้ยากี้บ้านเรา เนื้อสดสดค่ะ มาจากร้าน TNT เป็นร้านเอเชียนะคะ จะกิน hot pot ง่ายมากค่ะคุณผู้ชมสมัยนี้ ไม่ต้องมาสไลด์อะไร ทุกอย่างก็สไลด์มาให้หมดแล้ว มาต้มน้ำซุป น้ำซุปก็มีน้ำซอสมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เบสซุป แต่ลมนะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งชอบนะคะ คุณผู้ชมมาแคมปิ้ง ชอบมากๆเลยค่ะ ถ้าช่วงเดือน July ช่วงเดือนกรกฎาคมมาดามติ้งไม่ชอบมามันร้อนค่ะคุณผู้ชม เวลาอาบน้ำเรามาอย่างนี้ เรามานอนแบบนี้ใช่ไหมคะ มันไม่มีน้ำให้อาบนะคะ campground บางที่นะคะ คุณผู้ชมเขาไม่มีห้องอาบน้ำนะคะ แต่มีห้องน้ำห้องสุขามีค่ะ แต่ว่าห้องอาบน้ำไม่มีนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบแบบไหน เราจะเลือกไปนอนแบบที่ว่าสะดวกสบาย มีไฟฟ้า มีห้องอาบน้ำก็มีให้เราไปเช่าได้นะคะ ไปกางเต็นท์ได้ค่ะ แต่มาดามติ้งชอบแบบนี้ค่ะ แบบธรรมชาติลุยๆ สบายๆ สัมผัสบรรยากาศดิบๆนะคะ แบบป่าเขาลำเนาไพร กินอยู่กลางป่ากลางดอย ไม่แรงค่ะ ปัง
ลมมันหนาวสั่นนี่ว่าลมมันหนาวสั่น
กินด้วยกันนะคะ hot pot ดูสิคะคุณผู้ชม อันนี้ เป็นลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นปลา ชิ้นปลามีทุกอย่าง อันนี้ <laughs> เรียกอะไรนี่ พลัม เป็น cooler ค่ะ ไม่ใช่ไวน์นะคะ เป็น cooler คล้ายๆ Spy wine cooler บ้านเราค่ะ pineapple ก็คือรสสับปะรดค่ะ เดี๋ยวมาดามติ้งดูว่ามันมีกี่ดีกรี มีกี่เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ 5%ค่ะ แอลกอฮอล์ 5% กินได้แล้ว กินได้แล้วค่ะคุณผู้ชมลงมือแล้วนะคะ อันนี้กินลำบาก จะกินลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันลมค่ะ วันนี้ลมดีกว่าฝนตกใช่ไหมคะ ถ้าฝนตกไม่มีสิทธิ์มานั่งกินอย่างนี้ ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งของชีวิตใช่ไหมคะ กินแบบลำบากหน่อย กินแล้วคำแรกนะคะ คำแรก น้ำจิ้ม มาดามติ้งอยากได้หอยนางรมค่ะ แต่ไม่มี ตอนนี้มาดามติ้งขอตัวกินฮอตพอตนะคะ คุณผู้ชม เป็นดินเนอร์ ของเราในแคมปิ้งนะคะ ฮอตพอตค่ะวันนี้ โอเคนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้มาดามติ้งก็ จะหยุดพูดแล้วนะคะ จะกินฮอตพอตแล้วค่ะ หลังจากที่เรากินฮอตพอตเสร็จนะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งก็จะมานั่งผิงไฟ ชมดาวอีกสักนิดหน่อย แล้วก็จะนอนนะคะ ตอนนี้มาดามติ้งก็เผามันไว้กินเล่นนะคะ หลังจากกินฮอตพอตแล้วก็แก้คาว ด้วยการกินมันเผานะคะคุณผู้ชม มาทานด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ำคืนนี้หลับฝันดีกันทุกคนนะคะ หลังจากที่มาดามติ้งนั่งนับดาวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้านอนแล้วค่ะคุณผู้ชม Good night นะคะ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์กันทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชม